สวัสดีครับ เฮียนพหมูนุ่มนะครับวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน วันศุกร์ที่ยี่สิบห้ากันยายนไม่ใช่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเฮียนพมีโอกาสได้มาที่ลานประกาศอิสรภาพ นะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่ ตั้งอยู่ที่บริเวณที่ เขาเรียกอำเภอบางปะหันต่อกับป่าโมกนะครับแต่ขึ้นกับจังหวัดขึ้นกับอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็มีโอกาสเขาจะจัดงาน ฉลองนะครับรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่ลานประกาศอิสรภาพ แห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ ซอยเดียวกันกับทางเข้ามาหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดตรงบางปะหันนะครับถ้าใครผ่านสายเอเชียจะเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าที่ เข้ามาตรงนั้นเข้าทางเดียวกันแล้วเลยมานะครับเลยองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกมาวิ่งมาจนสุดทางนะครับจะมีลานประกาศอิสรภาพ นะครับซึ่งตรงนี้เพิ่งจะเริ่มจัดทำนะครับ เป็นลานประกาศอิสรภาพซึ่งเป็นลานที่ต้องบอกว่ามีประวัติศาสตร์ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยนะครับทรงประกาศหลังจากที่กอบกู้กรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ ที่กรุงศรีอยุธยาเสียไปครั้งที่หนึ่งเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวบรวมไพร่พลกอบกู้ได้เสร็จก็มาประกาศอิสรภาพที่นี่นะครับเฮียนพให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับว่าพอดีแดดร่มนิดนึงก็เลยทำคลิปได้นะครับแต่ว่าตอนมาแดดแรงมากนะครับถ่ายรูปอาจจะมืดมันย้อนแสงนะครับ อันนี้ก็ลองทำดูก่อนนะครับว่าเผื่อท่านจะได้เห็น นะครับงานจะมีวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับอีกสองวันซึ่งมี ผู้ที่เขาใจบุญนะครับเขาก็สั่งหมูเฮียนพมาร่วมจัดโรงทานที่นี่ด้วยเฮียนพก็เลยร่วมมาด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับ อ่า คืออยากมาเห็นนะเขาบอกว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์สูงหนึ่งร้อยเก้าเมตรก็คืออ่า อ่าไม่ใช่ร้อยเก้าเมตรสิบ สิบจุดเก้าเมตรนะครับ สิบจุดเก้าเมตรนะครับก็คือก็คืออ่าเป็นองค์ใหญ่มากนะครับองค์ใหญ่มากนะครับองค์ใหญ่มากก็เลยอยากมาดูก็เลยมาเลยวันนี้นะครับเพราะถ้ามาพรุ่งนี้แล้วมันจะเป็นวันหยุดก็จะยุ่งนิดนึงก็เลยมานะครับก็เลยให้มีโอกาสให้ท่านได้มาชมด้วยนะครับลานอิสรภาพเนี่ย นะครับใครมานะครับก็ได้เป็นอิสรภาพกันนะครับนะ หมดหนี้หมดสินกันมากราบองค์ท่านนะครับเพราะท่านเป็นผู้กอบกู้กรุงศรีอยุธยากอบกู้ชาติบ้านเมืองนะครับคนก็ถือเป็นเคล็ดกันอันนี้น่าจะเป็น พญาจักรีก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้านะครับน่าจะรัชกาลที่หนึ่งพอดีไม่มีป้ายนะครับองค์นี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นเป็นท่านใดแต่ว่าอันเนี้ยนะครับจะเป็นข้าราชบริพารแล้วก็เป็นผู้ที่กอบกู้เป็นผู้ที่อยู่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเราเนี่ยนะครับหลวงพรหมเสนานะครับ นะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นข้าราชการในพระองค์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ช่วยกันนะครับ นะครับรบรากับพม่าแล้วก็ นะครับช่วยกัน กอบกู้กรุงศรีอยุธยาของเรากลับคืนมาเนี่ยเขามีป้ายชื่อ หลวงหลวงราชเสน่หานะครับ นะครับก็กราบนมัสการท่านได้อันนี้ พระยาพิชัยดาบหักโอ้อยู่นี่ด้วยนะครับพระองค์ท่านพระยาพิชัยดาบหักทุกท่านรู้จักอยู่แล้วนะครับ นะครับเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าที่มือที่มือของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเทน้ำเขาเรียกหลั่งน้ำนะครับหลั่งน้ำประกาศอิสรภาพ นะครับหลั่งน้ำประกาศอิสรภาพนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขาอาจจะใช้การหลั่งน้ำเนี่ยเป็นเคล็ดในการประกาศอิสรภาพ นะครับลาดลงแผ่นดินนะครับคือกูไม่เป็นทาสมึงแล้วนะครับคืออยุธยาเป็นอิสรภาพแล้วนะครับ ไม่ไม่ยึดคืนได้จากพม่าแล้วนะครับขับไล่พม่าออกไป นะครับอันนี้ก็มีชาวบ้านนะครับอันนี้ท่านไม่ไม่ทราบว่าท่านไม่พอดีไม่มีชื่อแต่อันนี้นายจันหนวดเขี้ยวนะครับที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับชาวบ้านบางระจันที่ช่วยกอบกู้บ้านเมืองเราที่สิงห์บุรีนะครับชาวบ้านบางระจันนี่น่าจะเป็นชาวบ้านบางระจันนะครับแต่มันไม่มีชื่อก็ขอกราบนมัสการท่านนะครับก็พญาเชียงยืน นะครับอันนี้คือบุคคลในประวัติศาสตร์ทั้งหมด เดี๋ยวเราก็พามาให้ดูรอบๆนะครับดูรอบๆองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยนะครับแล้วก็มีองค์พ่อพิฆเนศองค์ใหญ่มากเป็นทองเหลืองนะครับใครอยากจะมากราบท่านนะครับเชิญเลยนะครับมากราบองค์พ่อพิฆเนศมากราบสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วด้านหน้านู้นนะครับ ด้านหน้านู้นที่มองไปไกลๆเนี่ยนะครับอยู่ไม่ไกลกันเลยก็คือมากราบหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเดี๋ยวนบลองซูมเข้ามาก่อนนะครับเนี่ยองค์เห็นองค์เหลืองๆนู่นเลยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมองค์เหลืองๆนั่นคือสมเด็จหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่บางปะหันอยู่ซอยเดียวกันนะครับกับหลวงปู่ทวดเสร็จก็เลยเข้ามากราบสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือท่านจะกราบสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อน นะครับ